ยิ้มไว้ยิ้มไว้ <laughs> เป็นวันที่ข้าเนี่ยต้องชนะทีก้าให้ได้ฉันเนี่ยเหนือกว่าทีก้าดูสีฉันสีฉันสวยกว่าทีก้าแน่นอนใช่ไหมทุกคน
โอ้โห
ใช่ค่ะผัวดีเสมอแหละค่ะ
โอ้โห โอ้โหอันนี้ยังรักกันอยู่
น้อง น้องดีมากเลยอ่ะเฮ้ยเมื่อไรจะไปอัดเจ้าพวกนั้นสักทีล่ะฮะ
เนี่ยดูดูเนี่ยเห็นไหมฉัน
ดูอะไรดูอะไรเขาดูอะไร
เล่นกล้ามมานี่แขนโตข้างเดียวเห็นไหม
แล้วยังไงมีอะไรมาอวดฉันก็เปลี่ยนร่างได้
นี่แขนโตกว่า
ฉันก็เปลี่ยนร่างได้เหมือนกันเอาละเปลี่ยนร่างเป็น power type พิว Quality the เค วี ร้องเพลงใหม่ไม่ได้ เราจะไม่มาต่อสู้กันเอง
อ้าวแล้วเราจะไปทำอะไร
เราจะทำภารกิจคือการไปต่อสู้กับทีก้าบริษัทจอมปลอมด้วยฉันลบร้อยหน่อย <laughs> ทุกคนให้กำลังใจฉันด้วยเชียร์ฉันด้วย
อ่าเย่วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้วู้
<laughs> เย้พวกเรา พวกเราจะล้างแค้นพวกมันให้ได้
ฮู้ เย่
แย่ละ
โอ้มาถึงเป็นกิตตานิก้าเลยโคตรโกงเลย
ฉันอยู่ในร่างนี้ต่อไปนานไม่ได้แล้วเพราะคนจะไม่รู้ว่าฉันคือใครแต่ว่าฉันคือทีก้าฉันไม่ยอมให้รุ่นน้องปัญญาอ่อนมันแซงหน้าฉันเด็ดขาดคิดแล้วว่าจะลบตำนานฉันได้ฮะทุกคนฉันจะปลุกคืนชีพทุกคนออกมา
โอ้ที่รักขา
มันมีใครมาก๊อปเราอะฮะมันก๊อปเราได้ยังไงแล้วมันจะล้มล้างเราด้วยอะ
ผมไม่ต้องกลัวละค่ะอยู่กับผัวอยู่กับผัว
เฮ้ย
ค่ะ
เฮ้ย
ไป
ใครจะมาก๊อปเรานะ
อ่ะ
อ่ะมันมาก๊อปเราได้ยังไงอ่ะ
เมื่อกี้มีแขนโตตัวหนึ่งลายไง ไม่มีใครจะก้าวเราได้หรอก
เฮ้ย
ไม่ไม่มีใครที่จะมาทำร้ายเราได้
อันอันนี้โมกจนเสียงแหบเลยยังไง
เฮ้ยพวกเรา
ยังไง
พวกเราต้องสู้นะเข้าใจไหม เราจะส่งตัวแทนไปต่อสู้กับพวกมัน
ใครใครใคร
เริ่มต้นจากแกก่อนเลย
ใครใครใคร
กิกเตอร์ทีก้าฉันเอง
โอเคอะไรเกินตั้งนานไปไป นี่ยังเป็นร่างนี้อยู่ อะไรอะไร
ไปตัวนี้เป็นร่างนี้เหรอ
สวัสดีไอ้รุ่นพี่กระจอก
ฉันจะบอกให้ว่าว่าแกเนี่ยไม่สมควรจะเป็นตัวแทนของฉัน ฉันเนี่ยเป็นตำนานมาตั้งนานแล้วกลับร่างเดิมซะฉันจำไม่ได้ร่างนี้แกชื่ออะไร
แปลงร่างเป็นมัลติไทย มาแล้ว
เราจะมาดวลกัน
มา
เราจะมาดวลกันเข้าใจไหม
มาเลยมา
แกจะมาแทนที่ฉันไม่ได้เอาไปซะลูกทีบสีทองเหลืองอาราม
อ่าใช้ร่างความเร็วแล้ว
เอาเลยมา
แปลงร่างเป็นสกายไทย
ร่างความเร็วอย่างนั้นเหรอสู้ข้าไม่ได้หรอก
ดู ดูเร็ว
ร่างความเร็วอะ
เร็วจัดเร็วจัดมองไม่ทันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ฉันมองไม่ทันแน่
เฮ้ย
ไอ้ช่วยฉันด้วย
ไอ้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ฉันมาแล้ว
เดียวเลยแกไอ้ไอ้
อี ฉันก็เร็วเหมือนกันฉันเร็วกว่า
อ่าใครเร็วกว่า
ฉันเร็วกว่า ฉันเร็วกว่าแกแพ้ฉันแน่
ไอ้
กองรวมกันไว้
สู้กันอ่าเย่ อ่า
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบเรานะครับผม For of Fun
มันเล่นไงคุณมอส
เอ้
เย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
้ เดี๋ยวก่อนอะไร
อะไรอะไรอะไรนี่คืออะไรนี่คือกองอะไรนี่คือกองเศษสวะอะไร
แม่อย่างนี้เขาร้องไห้แล้วเดี๋ยวสว่างมันเป็น figure
เออ
นี่เลย
โอ้โหไอ้ไอ้
soft เออ
นี่เป็นของทางเว็บไซต์ของคิดเองขายเลยแม่เจ้าเอ้ยตัวละสองร้อยห้าสิบบาท
ใช่ โอ้ถือว่าถูกมาก
ไอ้พวกก๊อปจะก๊อปไม่ได้เพราะว่าเขามีผู้นำเข้าจากบริษัทคิดเองขาย
อ๋อ
เออนี่นี่ผมบอกเลยว่าซอฟนี้เราได้มาเยอะมากถึงสิบตัวเลยทีเดียวเชียวแล้วในเว็บไซต์ยังมีอีกมากมายนะ
ครับผม อ่า
ให้เราไปเลือกซื้อเลือกจับจองกันได้
แต่นี้มันกระแสกำลังมาไง
ก็คือ ULTRAMAN TRIGGER
ใช่
ซึ่งเราได้เร็วมากซึ่งหนังมาซีรีส์มาเราก็จับจองเอาเริ่มต้นจากอุลตร้าแมนตัวแรกเลยคือ
เออ
ULTRAMAN TRIGGER ร่าง Multi-Type
ครับผม
แล้วเป็นร่างที่ค่อนข้างที่สวยงามมาก
อ่าสวยยังไง
ดูลายฮะสังเกตดูลายไหมใบหน้าลายสวยงามมากแล้วข้างหลังเนี่ยผมจะดึงออกนะ
เออ
ไอ้ซึ่งกระดาษนี้ก็เก็บเอาไว้ไปขึ้นหิ้งบูชา
ใช่
กระดาษนี้สวยงามมากเลยนะเป็นเป็นการเล่นไพ่เขี่ยได้แต่
ใช่ใช่ดูดูสวยงามจริงเออ
อ่าสวยงามมากแต่ว่ารูปร่างลักษณะเขาเนี่ยถือว่าต้องเจาะเลยว่าสวยงามมากๆเลยคุณแจ๊คครับดูอ่ะผมจะหมุนให้ด้านหลังอันนี้ผมมีจานหมุนอยู่นะ
อ่าครับ อืม <laughs> จานหมุน
เออ ข้างหลังเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้ที่สีเรียบนี้ไม่ใช่ตัวจริงก็แบบนี้เลยตัวจริงก็สีม่วงหมดเลย
อ๋อ ต้องไปดูในซีรีส์เลย
ในซีรีส์ให้เขาหันหลังดูสีม่วงแบบนี้เลย
เออ ใช่ทุกคน
นี่ของทางเว็บไซต์คิดในขายราคาเท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบบาท
ผมลืมเพราะว่ามันถูกเกินผมจำไม่ได้ผมเคยแต่ซื้อของแพงๆไงเคยเห็นของถูกๆแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
เออ อ๋อ ใช่ครับ
สองร้อยห้าสิบบาทเราเคยรีวิวซอฟหลายชนิดนะเอ้ย
เออ เออ
ราคาประมาณเกือบ สี่ห้าพันแต่นี่คือตัวเล็กอย่างนี้สองร้อยห้าสิบบาทแบบนี้น่าซื้อมากครับพี่น้อง
อ๋อ เขาบอกว่าพี่แต่ละคลิปมึงก็สองร้อยห้าสิบบาท
<laughs> ต่อไปเป็นร่างนี้เลยร่างแห่งพละกำลัง
เออก็คือร่าง
ก็ ก็คือร่าง Power Type ร่างนี้ผมบอกเลยว่ามีอักขระสวยงาม
โอ้โห เออเนี่ยดูดู ผมชอบมากเลยนะไอ้ตรงเนี้ย
สวยงาม ชอบมากสีทอง
เออ
เออสีขี้ว่าง่ายคล้ายๆกับไกอาร่างซูพีเวอร์ชันนี่มีสายอย่างนี้แต่ว่าข้างหลังนี่ในเรื่องก็เป็นแบบนี้
เออ เออ อ๋อ
ในเรื่องอย่าอย่าหาว่าเขาขี้เกียจทำสีไม่ใช่
เออ
ในเรื่องเขาก็เป็นแบบนี้
แต่อันนี้มันระโยงระยางเนี่ย
อ่าเดี๋ยวผมจะแกะออกเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นอ้ายเอาเอาเอาไกลมาเมื่อแกะไม่ได้เราก็ต้องใช้กรรไกร
ใช่
อ่า
อ่ะเรียบร้อย
ไม่เป็นปัญหา
พี่
สังเกตไหมคุณสังเกตไหมตรงเกราะนี้เกราะนี้มันจะมีเส้นแบ่งตรงนี้
อ่า
แน่นอนว่าเห็นไหมเส้นมันจะไม่แบ่งไม่เท่ากันนะแปลว่าในหนังเนี่ยก็เป็นแบบนี้จริงๆ
อ่าครับ โอ้โห
เอ้ยนะทิกเกอร์ร่างสควายไท
อ่า
ร่างนี้เป็นร่างที่ไม่ธรรมดาเลยคุณแจ็คครับ
ไม่ธรรมดาไม่เคยธรรมดาหรอกคุณมอสนะ
เพราะว่าเขามีสีทองด้วย
อ้าวมันก็มีสีอันทองกันหมดอะ
ซึ่งร่างนี้เนี่ยผมบอกเลยผมแกะก่อน
เออโอเค
อ่านี่สวยงามมากเลยคุณแจ็คครับ นี่ครับสีม่วงหมดเป็นร่างสีม่วงสุดยอดมากสีทองเหลืองอร่าม
โอ้โห เออ
อ่า
เขาเรียกว่าเป็นสีเงินนะไม่ใช่สีสีเทานี่สีเงินเลย
โอ้ยอันนี้สีเงินเลย
สีเงินนะดู
ดูฮะตรงนี้สีเงินสีเงินโอ้ย
เออ
สวยมาก
เออมาซื้อซัดอะไร
<laughs> เขาไม่ได้ยินหรอก
เออ ดูฮะโอ้โห
อ่าถือว่าสุดยอดมากนี่ฮะนี่ผมชอบมากลักษณะแต่ละตัวจะเขาจะไม่เหมือนกัน
ครับ อ่า
ดูสีแดงก่อนเดี๋ยวผมจะให้เปรียบเทียบแต่ละร่างดูนี่ร่าง power type เห็นนะดูเห็นนะลักษณะไม่เหมือนกันเลยเห็นนะนี่นี่ดูนี่เห็นนะมันจะงงเขาแต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน
เออใช่
เห็นนะคือมันมีจุดเด่นไม่เหมือนกันคุณแจ๊คครับใครซื้อสามตัวนี้ไปก็ถือว่าคุ้มแล้วครบชุดร่างเลย
เออ คุ้มมาก ใช่
เออก็ถือว่างดงามมากต่อไปเป็นด้านของตัวร้ายคุณแจ๊คครับ
โอ้โหตัวร้ายแล้วก็มี
ตัวร้ายเริ่มต้นจากตัวนี้เลยชื่อว่าคามิราเป็นตัวร้ายของทิกเกอร์ที่เขาเรียกว่าแค้นมาเมื่อโอ้โหหลายล้านปีแล้วแต่ว่าเขาเนี่ยยังแค้นอยู่
อ่า โอเค โอ้โหเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้กินน้ำ
ใช่คือเขาเป็นคนอีสาน
เขาสารกินข้าวติดคอแค้นมาก
ULTRAMAN บางตัวเนี่ยอาจจะไม่มีนมนะเห็นนะสังเกตนะ ULTRAMAN ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเรือนร่างของเขา
โอ้โห
มีแบบมีสายยกทรง
เออใช่ใช่
เห็นนะอ่ามีกลีบ
อ่า เออใช่
อันนี้คล้ายๆกับเป็นปลาเขาจะเป็นคล้ายๆกับเป็นเป็นผ้าตัวนี้จะเป็นผ้าด้วยสวยงามมาก
อ่า อ่าใช่ แหมแต่ในซ้อมนี่ทำทำติดกันมาเลยนะ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่คงจะไม่ทำแยกมาหรอกเพราะมันเปลืองงบ
อ้าวโอเคครับ
ราคาสองร้อยห้าสิบบาทจะอะไรมากมายคุณแจ๊คครับดูเขาเนี่ยเขาจะมีอยู่สองซีกตาเป็นตา
เออ แหม เออ
ตูดเป็นตูดแน่นอนว่าสวยงามมากครับ
เออแน่นอนแน่นแน่น
ทีมงานในพวกเดียวกัน
อ่าครับ
ก็คือตัวของดากอนตัวนี้ผมจะแกะก่อนนะเดี๋ยวผมจะแกะให้ได้ดู ไอ้ตัวนี้เป็นตัวของพละกำลังคุณแจ๊คครับแล้วตัวนี้เนี่ยคล้ายๆกับดากอนกับมังกร
ถูกตัวใช่ไหม อ่าครับผม เออยังไงอ่ะ
แล้วรูปร่างในสีแดงสีเงินรูปร่างสวยงามมากถ้าเกิดมองในกล้องจะสวยมากแต่ถ้าเกิดมองของจริงจะห่วยแตกมาก
อ่าครับ อ๋อ อ้าวสรุปมันยังไงกันเลยพี่
<laughs> อ้าวดีหมดแหละแต่ว่า
เออ
ULTRAMAN มันคล้ายๆกับเป็นดาร์คอุลตร้าที่ค่อนข้างที่จะชอบใช้พละกำลังแต่ว่ามีความจิตใจอันดีงามต่อไปเป็นตัวนี้เลย
ใช่ ถูกถูก ถูกตัวใช่ไหมเนี่ย
อ่าต่อไปเป็นตัวนี้เลยกับฮิวดรัม
อ่าโอเค
ตัวนี้โอ้โหผมบอกเลยว่าเร็วปูดปราดเร็วจนทิกเกอร์มองไม่ทัน
ยังไงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมแกะก่อน อ่าตัวนี้สวยงามมากแล้วไหล่เนี่ยตัวนี้จะมีความแตกต่างเลยไหล่เขาเนี่ยจะนูนจะโตขึ้น
โอ้โห
เพราะเขาไปฉีดวัคซีนมา
ชายโสดอ่าแค่
แขนจะโตข้างหนึ่ง
ใช่เหมือนคุณมอสเลย
ใช่แล้วก็แขนดำข้างหนึ่ง
ใช่
เออ
อันนี้ตากแดด
ตากแดดไอ้ครึ่งนึงไม่ได้ตากแดดและครึ่งนี้เขาสีฟ้า
เออ ใช่ เออ
น่าจะโดนปะการังกัดไปเขาใช้ชีวิตอยู่ในน้ำบ่อย
อ๋อ
อ่าแล้วข้างหลังนี่อันนี้ก็จะพิเศษเหมือนกันเป็นสีสองสี
นี่คือ เออยังไง เออ
เขาใช้สีเยอะมากก็คืออันนี้คือแก๊งของทิกเกอร์ไปแล้ว
ครับ
ต่อไปเราพิเศษกว่าอีก
ยังไง
เรามีแก๊งของทรีกรารุ่นของนี่เลยรุ่นแรกนี่ฮะหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับคามิราต้นฉบับ
อ่า
นี่ครับนี่คือต้นฉบับต้นฉบับนี่คือสวยงามมาก
เออ
ฉันจะฆ่าแกเองทีเกอร์
โอ้โห อ๋อนี่มันจะเป็นแบบโอ้
<laughs> ผมว่างานรายละเอียดของยุคเก่าดูสวยงามนะ
อ่าครับ
ดูเรียวดูผอมดูเรียว
อ่า
ทุกอย่างสวยงามมากเห็นไหมเฮ้ยผมว่าเรียวอะเดี๋ยวผมเอามาเปรียบเทียบกันหน่อยให้ทุกคนดูความแตกต่างว่าตัวไหนงามกว่ากันให้เม้นต์มาด้านล่างแล้วกัน
เออ อ่าครับ
ดูฮะความสวยเดี๋ยวเราจะหมุนจานหมุนช้าๆนะ
อันนี้คือเราเรามีจานหมุนนะ
เรามีจานหมุน
เออโอเค
ต่อมาเป็นตัวพละกำลังอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้กับดารัมนี่โอ้โหดารัมตัวนี้ทีก้าเนี่ยคือสู้ไม่ได้เพราะเขาเนี่ยแข็งแกร่งมาก
อ่าโอเค เออ
แล้วตัวนี้ผมบอกแล้วมีชุดเกราะสวยงามมากเพราะว่าสวยงามกว่าทิกเกอร์ด้วยซ้ำไป
เออเอออันนี้เรื่องจริงยอมมาก
ไอ้ต้องยอมรับเลยเพราะว่าดูเนี่ยมีการชุดเกราะแล้วสวยงามมากผมบอกเลยว่าดีไซน์สมัยก่อนเดี๋ยวผมดูดีไซน์สมัยใหม่หน่อย
อ่ามาเทียบเทียบเทียบกัน
นี่คือดีไซน์สมัยใหม่กับสมัยเก่าคุณลองคิดดูแล้วกัน
ตอนนี้มันตัวใหญ่กว่าเลยนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันไหนอันไหนคืออันเก่าอันใหม่อันนี้คืออันอันใหม่ดิ
เอาละอ้าว แล้วแล้วมึงพากอะไรเนี่ย
<laughs> โทษทีทุกคนอันนี้คืออันใหม่
อ่า
อันนี้คืออันเก่าเอออันเก่าคือตัวนี้เออเราสลับกันนี่ดูดีไซน์อัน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 ใหม่อันนี้คือสลับกันหนึ่งผมโทษที
โอเค อ่า แล้ว แล้วแล้ว แล้วเราเราพากไปเต็มชุดเลยนะไอ้ตรงนี้
<laughs> นี่แหละรายการมันเลียวแบบนี้แหละกูดูเขาชอบอันนี้อันนี้คือนี่ผม
โอเค แล้ว แล้วแล้วมีการไม่มีการเล่นใหม่ด้วยเออ
ไม่มีการเล่นใหม่ด้วยอันนี้คือนี่เลย
ดารำเดย
อ่าดารัมอันนี้ดารัมนี่คือดากอน
อ่า
อันนี้คือตัวดากอนจะมีเกราะ
อ่าครับ
เราจะอธิบายส่วนของเกราะก่อนอันนี้ดูตัวนี้คืออันนี้คือตัวใหม่นะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อันนี้คือของที่เก้ารุ่นเดิม
อ่าครับ
ดูความสวยงามเออผมว่าตัวนี้สวยกว่า
อ่าโอเคกันแล้วรุ่นใหม่ไง
<laughs> รุ่นใหม่ก็ต้องสวยกว่าพวกเขามีเกราะ
มันเพิ่มเติมสีแบบโอ้โหได้ฉูดฉาดโฉบเฉี่ยวเอ
ฉูดฉาดแสบตา
อ
สวยงาม
ครับ
งามใช่ไหมเออคูด้า
งามมากเลยครับ อันอันนี้ถูกใช่ไหม อืม
โอ๊ย
โอเคแล้วกล้องดับเลยทีนี้
<laughs> ไม่ดับไม่ดับสวยงามมากอันนี้ดูครับ ตัวแห่งความเร็วดูครับรูปร่างสมัยก่อนจะเป็นรูปร่างเพียวๆนะ
เฮ้ยมันมีไอ้แง่งนี่ว่ะเออ
แง่งด้วยคือสามารถทิ่มได้
เออเออ
อ่าสวยงามมากๆเลย
ซึ่งเรื่องทิมนี่คุณว่าก็ชอบเหมือนกัน
ใช่ครับผมทิ่มอยู่แล้ว
เสาไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ทิ่มทำไมเสาไฟฟ้าว่างมากเลยสวยไหมคุณยายสวยไหม
สวยสวยมากครับดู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 
อ่า อ่ายังไง
นี่ผมชอบไอ้แง่งตรงนี้มากเลยนะ
อ่าดูดูด้านหลังด้านหลังนี่จะเป็นสีม่วงอันนี้คือต้นฉบับก็สีม่วงนะ
โอ้โห อ่าอ่าอ่าลอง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 มาเทียบกันดูหน่อย
อ่าดูดูดูอันนี้จะแตกต่างกันมากคือยุคใหม่กับยุคเก่านี่คือยุคใหม่นะ
อ่า
ส่วนนี้คือยุคเก่า
อ๋อ
นี่เป็นไงมันแตกต่างกันมากเลยแต่ว่าหน้าตาอาจจะมีเค้าโครงเดิมหน่อยแต่ว่านี่คือสีฟ้ากับสีม่วงอ่าสวยใช่ไหม
ใช่ อืม อืม ใช่อันนี้ผมว่าสวยทั้งสองเวอร์ชันเลยนะอ่า
ถือว่าสวยงามมากมีความแปลกประหลาดดีต่อไปตัวสุดท้ายครับคุณแจ๊คครับ
เออ เออ ยังไง
กับอุลตร้าแมนทิก้าทิกเกอร์ทิก้าทิกเกอร์ทิก้า
อะไรอะไร อะไรอะไรของมึง
<laughs> เป็นตัวที่ limited มาก
ยังไง
ดูผมจะให้ดูกระดาษก่อนให้เทียบกับกระดาษก่อนเห็นไหมคนเห็นทุกคนเห็นกระดาษป่ะ
อ๋อ อันนี้ไม่ไม่ใช่ตัวเลขนะเอาเอาเอา
เป็นอีเอ็กซ์
อ่าปกติมันจะเป็นตัวเลขใช่ไหมอ่ะ
ตัวเลขแต่ว่านี่คือรุ่น อี เอ็กซ์ นะทุกคนนะ
อ่าใช่ใช่เห็นไหมมันเป็น
ตัวนี้จะ limited หน่อยแต่ว่าราคายังคงเดิม
โอ้โห
ราคาสองร้อยห้าสิบบาท
ผมว่าตัวเนี้ยหายาก
นี่ หายากสุดแล้วไปสั่งเอาที่เว็บของคิดเอ็นขายได้
อืม ครับผม
ตัวหายากมันจะแกะยากอ่าเราแกะออกมาได้แล้วนี่
เออ ผมว่าสวยมาก
อันนี้ถือว่าสวยงามมากทุกคนนี้นะสีทองร่างสีทองในหนังนี่จะเป็นยังไงก็ช่างแต่นี่คือสีทองทั้งหมดเลยถ้าเกิดมองใกล้ๆเนี่ยเขาจะมีคล้ายๆกับสะเก็ดเงินสะเก็ดทองอยู่
เออดูดิ เออ โอ้โห โอ้โหกายไงเออ
อ่าแล้วก็ดวงตาในสีขาวเป็นแล้วมันไม่ใช่สีทองแบบแบบนี้นะคล้ายๆกับเป็นสีทองแบบโปร่งแสง
เออ ใช่
สวยงามมากคุณแจ๊คครับโอ้โหสวยจริงๆ
เออ นี่พลังแห่งแสงทุกคนเป็นอุลตร้าแมนทิก้าเลยคิดดู
โอ้โหผมจะให้ดูด้านล่างเนี่ยผมเดี๋ยวคนบอกให้พี่ไม่ดูเท้าวะเดี๋ยวผมไม่ให้ดูเลย
อ่าอ่าอ่าดูอ่ะ
เออ
อ่ะ
ผมว่าไอพี่ไอ้เนี่ยมือพวกมึงพันกันมั่วแล้ว อ่ะก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการรีวิว ULTRAMAN TRIGGER เขาเรียกว่าเซตใหญ่เลย
ได้ได้
รวมกับทีก้าด้วยเป็นยังไงไอ้แจ๊ด
ใช่ หลายคนที่ก็อาจจะเฮ้ยชื่นชอบเพราะว่าเรามีทั้งเซตทิกเกอร์แล้วก็ทีก้าอันเก่าด้วย
โอ้โหก็ถือว่าคุ้มค่ามากในราคาสองร้อยห้าสิบบาทต้องย้ำเลยว่าราคาสองร้อยห้าสิบบาท
ใช่ เออ
จากเดิมในราคา สี่หมื่น บาท
ไม่สามร้อยเก้าสิบห้าโอ้ลดมาเป็นร้อยกว่าบาทคิดดู
โอเคครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากไปซื้อตามตลาดนั้นอาจจะได้ถูกกว่าแต่ว่าได้ของปลอมซะส่วนใหญ่
โอ้โห เออ อันเนี้ยของแท้เออ
เออของแท้ลิขสิทธิ์แท้อันนี้คือนำผมเนี่ยซื้อของมาแต่ต้องดูด้วยว่าเอ้ย
ใช่ เออ
คุณซื้อมาจากไหน
ใช่
เราเนี่ยต้องซื้อมาจากนี่เลยผมจะบอกให้ให้เราต้องซื้อมาจากบริษัทของคิดแอนขายเท่านั้นนี่เราไม่ได้โฆษณานะ
อ่าใช่
เราไม่ได้โฆษณาเดี๋ยวคนเดียวพี่มึงได้ค่าจ้างมาหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ เขาดีจริงเออ
เขาดีจังของเขาดีเราก็ต้องบอกถ้าของห่วยเราก็ด่า
เออใช่ ใช่
อันนี้คือเรื่องจริง
เออเรา
เรื่องจริงในสังคมไทยแล้วอีกอย่างนะผมบอกเลยว่าไปตามห้างอะไรจะเจอกับพวกบริษัทคิดแอนขายเนี่ยคุณต้องหยุดหยุดก่อนแล้วก็บอกพนักงานว่าของคิดแอนขายใช่ไหม
เรา อ่า โอเค
แล้วก็เดินผ่านไป
เออ แต่จะไปขอตังค์มาซื้อเออ
ขอตังค์มาซื้อไปขอแม่มาซื้อ
ใช่
เว็บไซต์นี่หมดเร็วมากเลยนะ
อ่า
คือต้องสั่งจองกันเลยจองล่วงหน้าเกือบ
โอ้โห
สามสี่ เดือน
โอ้โหยัง
บางทีจองข้ามปีก็มีเพราะอุลตร้าแมนตัวเดียวจนหมดซีรีส์ไปแล้วนะ
งั้นซื้อ เออซื้อเจ้าอื่นดีกว่า
เฮ้ยเจ้าอื่นไม่มีขายเขานำเข้ามาเจ้าเดียวเออก็ถือว่าสวยงามมากกับในราคาสองร้อยห้าสิบบาทคุณแจ๊คครับและวันนี้เนี่ยเป็นยังไงคุณแจ๊คต่อไป
ไม่มีไม่มี โอเคครับผม อ่าครับ เออ อ่ะเห็นอย่างนี้แล้วถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วย
ครับผม
นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ย
กดนี้แล้วกันไปกดสแปมกันไปแล้วกดด่าคุณแจ๊คกันไปว่าซื้อของเขาด้วยอย่าลืม
เออ เออ
สองร้อยห้าสิบบาทตัวแบบนี้ไม่มีขายที่ไหนอีกแล้ว
ใช่
สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นที่เว็บไซต์คิดเองขายหรือตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
โอ้โห เออคอมเมนต์ว่าพี่ไปไปเลียเขาเหรอ <laughs> อะไรขนาดนั้น
ของเขาดี
อ่าโอเคครับ
จะหาว่าผมเลียไม่ได้เออ
อ่าครับ อ่ะผมขี้เกียจพูดแล้ว
เออ
ไม่มีอะไรฝากแล้ว
ขอตัวลาแต่เท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ
วู้ฮู้วู้ฮู้วู้
อ่า
ฮู้ไอ้ยมันยังไม่ตายนี่หว่าเฮ้ย
ฉันยังไม่ตายร่วมมือกันดีกว่าหลานๆเอ้ย
เอา เอา เฮ้ย
เรามาขายของกันดีกว่าเมียฉันสวยไหมล่ะ
เออสวยมาก
เอาละเรามาสลับคู่กันดีกว่า
อ่ะมา
อืมอ่าไป
แซนแซนด์วิช
แอดวิทไปอ่า
อ่า
อย่างนี้เลย